เอาละฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนนะครับผมก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะวันนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับผมนะก็คือวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงกิจกรรมของสายฟรีนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมของสายฟรีในเซิร์ฟเราก่อนดีกว่าเลย ว่ามีกิจกรรมสายฟรีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับผมนะนี่เลยมันก็คือรู้สึกว่าจะมีเหมือนกันนั่นแหละกิจกรรมสายฟรีของเซิร์ฟเวอร์ไทยเราก็คือมันกิจกรรมมันถึงศุกร์นั่นเองนะครับนะลงเล่นเกมให้ครบตามจำนวนที่กำหนดก็จะรับเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนั่นเองนะครับวันนี้ก็คือได้โคตรเยอะเลยนะครับนะก็ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมของสายฟรีก็แค่ลงไปเล่นเท่านั้นเองก็เดี๋ยวใครได้แบบเป็นปืนถาวรสุ่มได้เป็นปืนถาวรจากกิจกรรมตัวนี้ก็มาอวดกันหน่อยนะ รู้สึกว่าแบบเหมือนหลายๆคนเนี่ยจะได้ถาวรกันไปเยอะมากๆเลยก็มาขิงกันหน่อยที่ใต้คอมเมนต์ผมเลยนะผมก็จะรออ่านอยู่นะครับผมนะโอเคนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมของสายเติมกันเลยดีกว่านะครับก็รู้สึกว่ากิจกรรมของสายเติมก็มาเหมือนกันนะครับผมนะก็นี่เลยนะครับคู่หูตัวใหม่เปิดขายคู่หูโรโบแล้วนะครับผมนี่ก็ได้ราคาแค่ 199 diamond เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ใครอยากเพิ่มความแข็งแรงให้กับไอวอลเนี่ยก็ต้องใช้ตัวนี้เลยนะครับโรโบอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะ ก็นะครับผมนะก็คือเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราก็มีกิจกรรมสายฟรีแค่กิจกรรมเดียวนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศกันบ้างดีกว่าว่าเขามีอะไรแจกที่แบบ มันน่าสนใจมีกิจกรรมตัวไหนที่น่าสนใจที่แบบน่าจะเอามานำเสนอให้คุณผู้ชมดูกันเลยดีกว่านะครับผมนะก็บอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสำหรับเซิร์ฟเวอร์นอกของเรานะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผมก็ก่อนอื่นเลยที่จะไปรับชมรายละเอียดของกิจกรรมใหม่ของเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับนะแล้วก็คลิปนี้ขอไลค์ 2,000 ไลค์ได้หรือเปล่านะครับมันก็ไม่เป็นไรผมก็ถึงไม่ถึงไม่เป็นไรก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับนะแล้วก็ไปรับชมกันเลยผมไปกันเลยเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์เองเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เนี่ยมันน่าสนใจยังไงกิจกรรมเขาดียังไงเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยผมไปกันเลยนะครับผมนี่เข้ามาที่หน้ากิจกรรมเลยนะครับวันนี้ก็กิจกรรมแรกของเขาก็คือนี่เลยฮารีรายาใช่ไหมทุกคนอ่านว่ายังไงก็ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนี่ calendar ก็คือเป็นเหมือนปฏิทินของแบบของฟรีนั่นเองนะครับผมนี่ก็ตั้งแต่ 18 จนถึง 21 ก็นี่เลยเป็นเขาดาวนะครับนะรับเป็นตัวนี้เลยกระเป๋าตัวนี้ก็รับกันไปแล้วเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับนะก็นี่เลยวันที่ 20 ถึงวันที่ 22 นี่เลยนะครับก็จะได้รับมาเป็นนี่เลยเป็นผนึกกีตาร์นั่นเองแล้วก็จะเป็นหมวกตัวนี้เลยนะครับนะแล้วก็ต่อมาเลยครับผมก็คือวันที่ 22 จนถึงวันที่31นะครับนี่จะรับมาเป็นร่มชูชีพนั่นเองนี่แล้วร่มชูชีพแล้วก็จะเป็น skin ปืนสเปซแล้วก็จะเป็นทาทานั่นเองนะครับนะแล้วก็ชุดก็จีแจกฟรีด้วยเหรอเดี๋ยว เขาแจกชุดก็จินะครับมันนี่เป็นชุดก็จิเมนเนียนนั่นเองนะครับนะเฮ้ย ใช่หรอคุณผู้ชมนี่ก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเขาจะแจกยังไงนะครับนะแล้วก็ มีอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือวันที่ 23จนถึงวันที่ 31 ก็คือ New Mode Gun King นั่นเองนะครับนะก็คือเป็นการเล่นโหมดใหม่นะครับแล้วก็จะได้เป็น skin ของจากัวนั่นเองเฮ้ยน่าสนใจนะคุณผู้ชมก็คือมีชุดก็จีมาแจกฟรีด้วยเหรอนี่เลยก็คือเป็นกิจกรรม Wishing Well นั่นเองนะครับวันนี้วันที่ 22จนถึงวันที่ 31 นะครับผมนี่ฮาริรายาใช่ไหมคนWishing Well ก็คือเป็นเหมือนแบบให้พรนั่นเองนะครับนะให้พรแล้วก็ Pick your out ใช่ไหมทุกคนPick your out ฮาริรายา Prices ใช่ไหมทุกคนยังไงครับผมก็คือเป็นกิจกรรม Pick Play and Claim นั่นเองนะครับนะ ได้ 7 วันเหรอทุกคนนึกว่าได้ถาวรได้ถาวรหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่ากดเข้าไปกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ก็เราดูดีกว่าว่าต้องทำยังไงเฮ้ย กิจกรรมตัวนี้คุ้นๆมากเลยคุณผู้ชมนี่เฮ้ยก็แบบเหมือนเคยเข้าเซิร์ฟไทยนะกิจกรรมแบบนี้ก็คือแบบให้เราเลือกนะครับแล้วก็เราไปทำภารกิจนั่นเองนะครับผมนะรู้สึกว่า skin ปืนเนี่ยจะแจกถาวรนะครับนะนี่เลยอย่างแรกเลยก็คือเราต้อง pick นั่นเองหรือว่าเป็นการเลือกนั่นเองนะครับนะนี่เลย pick your prize นั่นเองนะครับนะแล้วก็ complete mission นะครับนะก็คือเลือกแล้วก็ทำภารกิจถึงจะได้รับเป็นของรางวัลนั่นเองนะครับนะน่าสนใจมากๆเลยนะครับนะก็กิจกรรมตัวนี้ก็อยากให้เข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยมากๆเลยแต่ไม่มั่นใจว่าเขาคือกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรนะครับนะก็เดี๋ยวใครรู้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับนะรู้สึกว่าเป็นเหมือนกิจกรรมของทางศาสนาอิสลามหรือเปล่านะครับนะฮารีรายาใช่ไหมทุกคนเป็นของเดือนรามาดอนใช่ไหมจะประมาณนั้นนั่นแหละแบบเป็นเหมือนให้พรนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขอเลือกไปเลยดีกว่านะผมขอเลือกเป็น skin ปืน MP90 ดีกว่านะครับนะแล้วก็ต่อไปเลยเฮ้ยมันให้เลือกต่อเนื่องเลยนะครับผมนี่เลือกเป็นท่าทางได้ด้วยนะครับผมเอาผมขอเลือกเป็นท่าทาง Baby Shark ก็แล้วกันนะครับผมนี่ต่อไปกันเลยดีกว่าเริ่มชูชีพนั่นเองแจกร่มชูชีพด้วยเหรอนี่มีร่มชูชีพแบบผมขอเลือกเป็นร่มชูชีพตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะต่อมาเลยนะครับนี่เป็นชุดก็จิ ชุดก็จิถาวรปะเนี่ยว่าน่าจะถาวรหรือเปล่านะหรือว่า7วันนะครับเหมือนเมื่อกี้นะแต่เขาไม่ได้เขียนบอกเลยนะว่า7วันนะครับผู้ชมอาจจะแจกถาวรก็ได้นะครับนี่ผมขอเลือกเป็นตัวที่แพงที่สุดก็แล้วกันนะครับนะตัวนี้เลยนี่เป็นตัวนี้เลยถ้าแบบกิจกรรมตัวนี้เข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมอยากได้ตัวไหนมากที่สุดก็มาคอมเมนต์กันหน่อยไม่ต้องรอเข้ามาเลยครับก็คอมเมนต์กันหน่อยว่าใครชอบก็จิตัวไหนมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นก็จิตัวนี้เลยเป็นก็จิเหมือนไดโนเสาร์เป็นก็จิสีชมพูเป็นหวานแหววตัวนี้เลยแล้วก็ก็จิเป็นแบบโคนั่นเองนะครับนะแล้วก็จะเป็นก็จิมินเนี่ยนนะครับแล้วก็จะเป็นก็จิตัวแบบอวกาศแบบลายอวกาศประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นก็จิสีฟ้าตัวใหม่นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมชอบตัวที่ไหนมากที่สุดเลยผมคิดว่าตัวนี้แหละเอฟเฟกต์มันเยอะที่สุดแล้วผมขอ enter ไปเลยดีกว่ากดโอเคไปเลยมันจะทำยังไงเอ่ยนี่ก็กิจกรรมที่เราต้องทำก็คือเป็นภารกิจนั่นเองง่ายๆเลยนะครับนี่ก็คือเราแค่ทำภารกิจเราก็จะได้รับเป็นของรางวัลตามสายมือไปเลยนะครับนะก็คือเมื่อเราทำภารกิจปุ๊บเนี่ยพอเราทำครบเนี่ยเราจะได้รับของขวัญนี่เลยก็คือทำครบ50 ดาวดาว50 ดวงปุ๊บเราก็จะได้รับแบบเป็นเปิดกล่องแล้วก็มันจะสุ่มให้เรานะว่าเราจะได้ของชิ้นไหนใน4ชิ้นนี้นั่นเองนะครับนะก็ทำให้ผมถึงรู้นะครับว่ากิจกรรมตัวเนี้ยเขาเคยเข้าเซิร์ฟไทยมาแล้วนะครับนะประมาณปีที่แล้วนั่นเองนะครับนะก็อาจจะเข้ามาอีกหรือเปล่าแต่ไม่มั่นใจนะครับนะแต่ไม่น่าจะเข้ามาเป็นชุดก็จิหรอกครับผมก็ คิดว่าน่าจะไม่มาแจกหรอกชุดก็จินะครับนะก็ถ้าแบบเอามาแจกประมาณ 7 วันก็ยังดีนะ ถือว่านะก็ยังดีนะครับผมก็คือไม่ต้องเป็นถาวรก็ได้ ถ้าแบบเป็น 7 วันก็อาจจะมีโอกาสนะถ้าแบบเอามาแจกเป็นแบบเช่านะครับนะก็ยังดีนะครับวันนี้ก็ภารกิจก็ไม่ได้ยากกันเลยในมุม login ปุ๊บได้ดาว 20 ดวงกันเลย กดวิทไปเลยนะครับนี่ก็ play 1เกมก็ได้ไปอีก 10 ดาวนี่ง่ายๆเลย play 3เกมก็ได้ไปอีก 10 ดาว คิว kill 3ก็แบบได้ไปอีก 10 ดาวนั่นเองนะครับแล้วก็เล่นให้ติด top 3 ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ละภารกิจเนี่ยก็บอกเลยนะไม่ได้ยากอะไรเลยแล้วก็จะได้รับมาเป็นของรางวัลแบบฟรีๆนั่นเองนะครับนะก็คือจะเป็นชุดก็จิด้วยนี่เลย เป็นท่าทางด้วยจะเป็นร่มชูชีพด้วยแล้วก็จะเป็น skin ปืนถาวรด้วยนะครับคุณผู้ชมก็เป็นกิจกรรมของเซิร์ฟสิงคโปร์นั่นเองนะครับนะเป็นกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 22จนถึงวันที่ 31เดือนนี้เลยนะครับ Hari Raya Wishing Well Pick Your R ใช่ไหมคนอ่านว่ายังไงผมก็ไม่มั่นใจเนาะ Hari Raya Prizes นั่นเองนะครับผมนะก็ Pick Play and Claim นั่นเองแค่แบบเลือกแล้วก็เล่นทำภารกิจแล้วก็แค่รับไปเลยฟรีๆนั่นเองนะครับนะมาต่อเนื่องกันเลยดีกว่านี่เลยเป็นกิจกรรมใหม่เหมือนกันหรือเปล่าเป็น new mode นั่นเองเป็นโหมด Gun King นั่นเอง Who Rule Them All นั่นเองนะครับนะก็เป็นโหมดใหม่คุณผู้ชมก็น่าจะได้เล่นกันไปแล้วเป็นโหมด Gun King นะครับผมนะต่อไปเลยก็คือเป็น Gun King mission นะเฮ้ย เป็นยังไงเนี่ยแบบทำภารกิจเป็นเก็บเป็นโทเค็นห่อหมกนั่นเองนะครับนะแม่เป็นโทเค็นอะไรเนี่ยโทเค็นห่อหมกนะครับก็มาเราเก็บเป็นโทเค็นห่อหมกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าภารกิจมันยากอะไรขนาดไหนนะครับผมก็คือภารกิจก็ไม่ได้ยากเลยก็แค่ลงไปเล่นนะครับนี่เป็นลงไปเล่นเป็นโหมด Gun King mode นะครับนะนี่เล่น4ตานะครับผมนะแล้วก็ kill นั่นเองkill 10 kill ก็จะได้รับของรางวัลไปเป็นโทเค็นใหม่เองนะครับนะเป็นโทเค็นห่อหมกนะครับผมแล้วก็สามารถเอามา reward เป็น skin สัตว์เลี้ยงนะครับผมเป็น skin อสูรสายฟ้าของจากัวนั่นเองนะครับวันนี้โคตรสวยนะครับผมนะเอ้ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยไอกิจกรรมหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรม Big Head Mode Open นั่นเองเปิดอีกแล้วสำหรับโหมดหัวโตนั่นเองนะครับนะก็ไม่ทราบว่าตอนนี้เซิร์ฟไทยเราเอาออกหรือยังนะครับนะสำหรับโหมดหัวโตนะครับวันนี้เอ้ยน่ารักมากเลยเฮ้ยเขาทำมาน่ารักมากเลยมันเป็นรูปแม็กซิมกับเป็นตัวละครไอซ่านั่นเองนะครับผมน่ารักมากเลยเป็นโหมดหัวโตนั่นเองนะครับผมเขาเปิดชั่วคราวเหมือนกันนั่นแหละก็เปิดตั้งแต่วันที่ 26 จนถึงวันที่ 2 นะครับผมนะ Have fun in the Hari Raya น่าจะแบบเป็นแบบกิจกรรมของชาวอิสลามหรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวใครรู้เกี่ยวกับกิจกรรมตัวนี้ก็มาคอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับว่ามันเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็นำเสนอเป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศกันก็แล้วกันนะครับนะเอาเป็นแบบมาดูเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศกันบ้างว่าเขาแจกกันยังไงเขามีกิจกรรมอะไรเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะก็หลายๆคนก็อาจจะแบบเบื่อเซิร์ฟไทยกันบ้างเอ้ยมีกิจกรรมไม่ค่อยเข้ามาเลย แล้วก็มานำเสนอเป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศกันบ้างนะครับนะก็หวังว่าจะไม่เบื่อกันแล้วก็ไม่โกรธกันนะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับนะผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์การเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยก็ประมาณแค่ 10%เท่านั้นนะครับไม่น่าจะเข้าเซิร์ฟไทยหรอกเพราะว่าเป็นชุดก็จีที่แบบแบบเป็นชุด rare นั่นเองนะครับนะอาจจะไม่เอามาแจกหรอกครับผมก็ ถ้าเอามาแจกก็อาจจะแบบออกมาเช่าประมาณนี้แหละก็เซิร์ฟเวอร์นี้ก็อาจจะแจกเช่าเนาะผมก็น่าจะแจกเช่านั่นแหละนี่มันก็7 day นะน่าจะแจกเช่านั่นแหละแต่ก็ในตัวกิจกรรมเขาไม่ได้บอกว่าแจก7วันนะในตัวกิจกรรมแต่ก็ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับนะก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับนะแล้วไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
But we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I'm in.